น้ำยาบ้วนปากสมุนไพรซูเปอร์คลีน ยิ่งใช้ยิ่งสะอาดล้ำลึก การกลับมาอีกครั้งหลังวางไมค์ไปนานสำหรับลูกทุ่งสาวเสียงดีปูชุลีพรเจ้าของเพลงดังสะโพกสลาตัน ล่าสุดกับซิงเกิลที่มีชื่อว่าชู้รู้งาน ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดแล้วเสร็จสดร้อนๆชู้รู้งานค่ะ เกี่ยวกับ ไปรักกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วซึ่งเราไม่รู้ไงตอนแรกแต่ผู้ชายเขาไม่ยอมบอกคนที่เขามีเจ้าของแล้วเราก็ต้องตัดเขาทิ้งไปชื่อเพลงแรงค่ะชู้รู้งานก็เหมือนกับว่า เป็นชู้นะคุณคุณต้องรู้งานนะคุณต้องรู้ว่าคุณจะต้องทำตัวยังไงเนื้อเพลงมันมันเป็นอย่างนี้ เพื่อที่จะให้คนเข้าไปฟังว่าเฮ้ยในนั้นมันเป็นยังไงแต่จริงๆแล้วสุดท้ายสุดแล้วเขาก็ต้องสอนในเรื่องที่ว่าความถูกความผิด ผิดเป็นไงผิดศีลเป็นยังไงถ้าทำผิดบาปไหมบาปบาปแล้วก็ต้องไงลงนรกอะไรเงี้ยแล้วเนื้อเพลงก็จะระบุชัดเจนอยู่แล้วว่าไปเป็นชู้เขาเงาหัวก็จะไม่มีระวังนะจะลงเอ่อนรกอเวจีอะไรประมาณนี้เนื้อเพลงมันบอกอยู่แล้วค่ะน้องเบสวงสวัสดีค่ะหรือว่าหรือว่าน้องเบสเดอะสตาร์เป็นคนแต่งเพลงนี้ออกลูกทุ่งป๊อปคล้ายๆกับเพลงสะโพกสละตันนั่นแหละที่ผ่านมามันยังไม่ไม่ไม่ลูกทุ่งจ๋าอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะร้องร้องไม่ยากไปเป็นชู้เขาใครก็บอกเงาหัวไม่มีจะตกนรกโลกีขอเป็นอเวจีสีชมพูจะทำไงได้ก็คนมันรักไปแล้วค่ะครูหนูขอสอบตกวิชาครู ไปเป็นชู้ที่รู้งาน ชู้รู้งานก็ฝากให้กับแฟนเพลงทุกท่านนะคะ ขอให้ไปติดตามที่ช่อง YouTube ปู ชุลีพร Facebook ปู ชุลีพร แล้วก็ใน TikTok นะคะปู ชุลีพร ก็ฝากไว้เป็นกำลังใจให้กับ ปู ชุลีพรอีกอีกอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ชื่อเพลงปูเอ่ออะไรนะชู้รู้งาน <laughs> จะลืมเพลงลืมชื่อเพลงตัวเองละ
เอาเป็นว่าฝากติดตามผลงานใหม่ของลูกทุ่งสาวเสียงดีคนนี้ ปู ชุลีพรด้วยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย